ยาก แต่ว่าผมมีวิธีครับ ง่ายๆนี่ครับ เอาใส่เข้าไปเลย5อันนะครับ เนี่ยซื้อมาอันละ60 บาทเนี่ยหลายสำนักหายมั่งอะไรมั่งวันดีคืนดีมันมาอยู่รวมตัวกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะงัดให้ดูแบบนิ่มๆเลย ถ้าใครใช้2อันอยู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นวิธีแบบผมเลยแบบนั้นงัดแล้วข้อมือมันจะเสื่อมไวนะครับ มันจะปวดกระดูกนะครับ เวลาวันหนึ่งเจอเข้าไป10คันเงี้ย เดี๋ยวดูครับ วิธีงัดนะครับ ก็แบบฉบับของผมครับ นี่อันแรกนะครับ ขึ้นมานะครับ นิ่มๆเลยนี่ อันแรกครับ เสียบเข้าไปในร่องเลยร่องเฟืองท้าย นะครับ อันสองนะครับ ดูนะครับ นิ้วเดียวนิ้วเดียวนี่นะครับยางแข็งๆเลยเนี่ย อันนี้ยางแท้ติดรถเลยใช่ไหม ดูอันสามอันสามนี่เอานิ้วก้อยก่อนนิ้วก้อยนี่ครับ พองัดอันสามอันสองหล่นแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปนะอันสี่หมุนเข้าไป แต่อันแรกเนี่ยยังคาอยู่นะครับอันนี้ใช้นิ้วชี้ดัน นี่ครับ แล้วอันนี้ก็ง่ายๆเลย นี่ครับ แต่ถ้าผมใช้2อันนะผมงัดไม่ออกแล้วหงุดหงิดด้วยครับเพราะว่ามันโคตรแข็งเลยครับไอ้ขอบ14นะครับ นี่ครับเวลาจะใส่ ยัดยังไม่ค่อยจะเข้าเลยครับเนี่ยครับ ผมก็ไล่จากด้านนี้แล้วกันนะครับ ค่อยๆดันออกมา พอมันออกได้ 3-4 อันแล้วนะครับต่อไปมันจะงัดง่ายแล้ว มันจะยากแค่ อันสองอันแรกอะครับ มันเหมือนกับการติดกระดุมเลยติดเม็ดแรกผิดเม็ดหลังผิดหมดนะครับอันนี้ก็อันแรกอันสองถ้างัดไม่ออกนะครับต่อไปมันก็งัดไม่ออกหมดครับ งัดยาก ทีนี้ก็ออกแล้วนะครับรถรุ่นนี้นะครับ Honda Click 110i นะครับ ตัวนี้ ไม่มีสวิงอาร์มนะครับเป็นโช้คเดี่ยวก็สามารถเอายางปิ้นออกแบบนี้ได้เลย นี่ครับ แล้วก็จุบขาดไปแล้วครับนี่ครับ อันนี้ลูกพี่เขาบดมาไกลนะครับกี่กิโลเนี่ยมา พี่มากี่กิโลได้ครับ
โรงงานนะ โรงงานอัมลองอ่ะ มาจากเนี่ย 2 กิโลครึ่ง
2 กิโลครึ่ง โอ้2 กิโลครึ่งครับ บดมาครับ ก็ขับไม่เร็วเนาะ ยางใหญ่ก็บดยากครับแล้วดูเลยครับนี่ขนาดงัดออกมาบดมานะครับยางยังแข็งตั้งเป็นทรงอยู่ครับเนี่ย มันค่อนข้างจะ ทนทานมาตรฐานนะครับขอบ14 90 90 14นะครับเบอร์นี้ก็ ถ้าเป็นภาษาช่างเรียกก็300ขอบ14นะครับ ก็ไม่มีอะไรทิ่มเลยพี่ผมว่าน่าจะหลุดกลางทางแล้วบดมาขนาดนี้ นี่ครับขอบเขิบไม่มีเสียเลยนะครับยางมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ผ้าใบเยอะ บดก็ยังไม่พังนะครับ ถ้าเป็น250ธรรมดาก็ขอบ17นะครับบดก็น่าจะลวดโผล่แล้วล่ะครับพังแน่นอน อันนี้ก็เดี๋ยว ตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีอะไรทิ่มเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนยางเส้นใหม่ไป การเป็นช่างนะครับ ต้องทำได้ทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนยางปะยาง ขึ้นล้อเชื่อม ทำสีนะครับ ดัดแปลงต้องทำได้ทุกอย่างเลย เพราะว่า บางทีเรา ต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองครับ พึ่งพาอาศัยคนอื่นได้แค่เป็นบางครั้งนะครับ ก็ ถ้าตัวเองทำได้นะครับ ทุกอย่างนะครับ มันก็จะเป็นการพึ่งพาตัวเองทุกอย่างมันก็จะดีกว่านะครับ อย่างเช่นขึ้นล้อนะครับ ก็ ถ้าเราขึ้นไม่เป็นนะครับ เราจะเปลี่ยนทีนึง นะครับ หรือว่าคด อยากจะเปลี่ยนเนี้ย เราก็ต้องไปหาช่างไปหาร้านนะครับ ไปจ้างเขาขึ้น แล้วการขึ้นล้อเนี่ยไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวจะเสร็จนะครับ นานนะครับ แต่ถ้าเราทำเองได้อาศัยตอนช่วงว่างๆตอนเย็นๆนะครับ หรือว่าปิดร้านแล้วอ่ะนั่งตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นด้วยครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการใส่นะครับ ผมจะใส่ หลายคนชอบเอายางในนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมก่อน มามุมนี้บ้างครับ จะได้เห็นชัดๆครับ หลายคนก็ชอบเอายางใน ใส่แบบนี้นะครับ ที่ผมเรียนมาก็ยางในใส่ไปในเนี้ย เอาหัวจุบใส่ไปแล้วก็ไปหาครับ ผมว่ามันลำบากครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบถนัดวิธีนี้ครับ แต่ผมจะทำแบบวิธีง่ายๆครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยว เอาเหล็กงัดยางอ่ะ งัดนะ เข้าไปข้างในเลย นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เนี่ย ไปกระทะล้อฝั่งนู้นเลย ไปขอบฝั่งนู้นเลยครับ ความยาวของเหล็กงัดยางอ่ะ เนี่ยยื่นไปเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ถ่างมันหน่อยนึง เนี่ย เอาขาค้ำไว้ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ เอาขาค้ำไว้ แล้วก็จุกยางใส่ไปเลย นะครับ มันก็จะง่ายกว่าเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็เอาออก นะครับ พอออกมาอย่าเพิ่งดึงออกหมดครับ ก็งัดยางออกกลับมาด้วยนี่ครับ
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ อืม
<laughs> ลูกพี่บอกว่าใช่ครับ <laughs> ก็ลมผมก็ยังไม่ได้เติมนะครับอันนี้ผมก็ใส่ไปก่อนเลย เพราะว่าสายเติมลมผมอยู่ที่หัวแท่นกลึงนะครับ เดี๋ยวต้องไปดึงมา แล้วก็มาเปลี่ยนหัวนะครับ มันก็จะ ใช้เวลาหน่อยนึง นี่ผมก็ใส่ไปก่อนเลย นะครับ อ้าว อันนี้หลุดไปแล้ว <laughs> นี่ครับลืมเอาน็อตนะครับ ลืมเอาน็อตคาไว้นะครับ ก็เอาใหม่ ครั้งสองแล้วกัน อันนี้ไม่ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวลงสดๆอย่างนี้เลย นี่ครับทำแบบเดิมนะครับ ปึ๊บ นี่ดึงออกไป นะครับ เอาขาค้ำไว้ สบายๆครับ ไม่ต้องกดดัน นี่ครับแล้วก็จุกใส่ได้เลยนี่ครับ ตอนเอาออกมานะครับก็นี่ครับ งัดยางออกหน่อยนึงก็ใช้ได้แล้วทีนี้ไม่หลุดไปไหนแล้วครับ เอาน็อตคาไว้เลย นี่ครับ ทีนี้เราก็ใส่ยางไปอย่างละครึ่งละครึ่งดูให้หัวจุกมันตั้งอยู่ตรงกลางอะครับ ค่อยๆใส่ไปอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งครับ แล้วก็หมุนดูครับ เห็นไหมเนี่ยหัวจุกก็ออกมากลางแล้วก็ ลองเอานิ้วดันดูดึงดูครับว่ายางมันทับหรือเปล่ายางนอกทับยางในหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงก็บิดยางหาเอาได้เห็นไหมครับเนี่ยครับบิดเอา ทีนี้เราก็จะเติมลมไว้นิดนึงละเพื่อให้ยางมันไม่พับนะครับ แต่สำหรับคนทำเก่งๆอ่ะก็ไม่ต้องเติมเลยนะครับสามารถงัดเข้าไปอย่างนี้สดๆได้เลย เดี๋ยวเราจะเติมลมกันเข้าไปสักนิดนึง นะครับ กันพับครับไม่มีอะไรแค่นี้พอละ นะครับแล้วก็เนี่ยครับเอามือกดเข้าไปเลย นี่ครับดูทำไหมครับออกก่อน เดี๋ยวผมจะใช้มือกดเข้าไป ตรงหัวจุ๊บเนี่ยครับเนี่ยกดตรงเนี้ยเข้าไปเห็นไหมเนี่ย ค่อยๆกดเข้าไปก่อน ตรงหัวจุ๊บเนี่ยสำคัญครับต้องเด้งได้ครับ นี่ครับต้องเด้งได้เห็นไหมครับ นี่ ตรงเนี้ยครับ ถ้าเด้งไม่ได้ครับแสดงว่ายางนอกทับอยู่นะครับต้องเด้งได้แบบนี้ มันก็จะอิสระของมันครับต่อไปแล้วก็จะ งัดยางใส่เลยนะครับ เวลาเอาเข้าเนี่ยใช้อันเดียวเอาออกได้ใช้5อันนะครับของผมนะครับ ตำราผม เนี่ยเวลาเข้าแค่อันเดียวพอ นะครับงัดซ้ายทีขวาทีครับ นี่ครับงัดขวา นะครับแล้วงัดซ้าย นี่ครับ พยายามงัดเข้ามาแบบนี้ครับหาให้มันมาอยู่ตรงกลางแล้วก็นวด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 ให้มันลงขอบไปนะครับ ทำไมต้องงัดทีซ้ายทีขวาทีรู้ไหมครับเพราะงัดสองทีมันงัดพร้อมกันมันงัดไม่ได้ครับนี่ครับเลยต้องงัดทีละข้างครับ นี่ครับก็ดู นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือไม่เกิน2ทีเนี่ยขนาดเนี้ย เราก็ตั้งใจหน่อยครับ นี่ครับทีสุดท้ายแล้วเนี่ยปุ๊บเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเอานิ้วดีดเข้าไปเลย นี่ครับ ก็ลงแล้ว ก็จุกเหมือนเดิม ต้องให้ตัวได้นะครับถ้าของใครค้ำไว้ให้ตัวไม่ได้ครับแสดงว่าขอบยางนอกครับยางใน ใช้งานไปโอกาสยางกัดกันรั่วหรือว่ายางทับกันรั่วมีสูงมากครับ อันนี้เราก็จะเติมลมแล้วครับ เราก็เติมเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวจุกมันจะเด้งขึ้นมาเอง นะครับนี่ครับเด้งขึ้นมาเราก็ขันเข้าไปครับ พอยางในมันได้อากาศมันได้ลมเข้าไปครับมันก็จะเด้งจุกขึ้นมาสุดเองครับ แล้วเราก็ขันน็อตเบอร์12ครับ ประแจขันล็อกเลย พี่ชุบลมไปไหนอะ นี่จุ๊บไปไหนแล้ว
เป็นไง
แล้วก็ฝาปิดจุ๊บนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่อันนี้มันจุ๊บเก่าพี่ปิดไม่ได้
จุดแดงแดงแดงอ่ะ แดงแดงอ่ะ
ฮะ
ไม่ยิงอยู่นี่แหละ
อยู่ปะ เจอแล้วครับ นี่ครับแนะนำอีกอย่างครับจุ๊บลมนะครับแบบนี้นะครับ ผมแนะนำอย่าใส่นะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ผมเคยไปเที่ยวห้างครับ แล้วกลับมาครับไอเนี้ยไอฝาของเราเนี่ยมันสามารถไขลูกศรได้ครับพวกแกล้งครับเอาลูกศรกลับบ้านไปครับโห3 ทุ่มแล้วด้วยตอนนั้น บทกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับเนี่ยครับก็ให้ใส่เป็นจุ๊บที่ว่า เป็นจุ๊บสีจุ๊บเลดก็ได้เอาครีมบิดได้อะให้มันเอามือหมุนออกไม่ได้ครับเวลาเป็นรถแต่งรถวัยรุ่นนะครับเวลาไปเที่ยวไกลๆนะครับ ก็แนะนำนะแบบนี้มันขันหัวลูกศรได้นะครับเอาเก็บไว้ใช้ดีกว่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็หมุนเช็คดูครับว่ายางมันขึ้นขอบหรือไม่นะครับ เนี่ยครับ เช็คดูครับว่ายางมันขึ้นขอบเปล่า ถ้ามันไม่ขึ้นขอบมันก็จะวิ่งกระเด้งตุ๊ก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 เหมือนขับม้าครับมันขี่ม้าตามชายหาดแบบนั้นเลยนะครับ ก็อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ลูกค้านะครับ นั่งรอทำนะครับสุดยอดไหมพี่
เดี๋ยวครับพี่
ฟังออกไหมครับก็12 นาทีกว่าก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้มาเปลี่ยนยางร้านเรานะครับ
ใช่ครับ เร็วกว่า
ก็ถ้าเกิดว่า
เร็วกว่า
เปลี่ยนเช้าวันนี้พี่เข้าทำงานทำโอต่อไม่ทันนะครับก็มาร้านเราได้ครับชั่วโมงเร่งด่วนนะครับขอบคุณครับ